รู้หรือไม่ lego ของเล่นที่ครองใจทุกคนตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นั้นเขาทำกันอย่างไร โดยคลิปนี้ Techman จะพาเพื่อนๆมาชมกระบวนการผลิตชิ้นส่วน lego กันครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เม็ดพลาสติกป้อนเข้าโรงงาน เม็ดพลาสติกที่ทาง lego ใช้ผลิตนั้นจะเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส โดยเจ้าพลาสติกแบบ เอ บี เอส นี้จะเป็นเทอร์โมพลาสติกชนิดหนึ่ง ซึ่งชื่อจะเหมือนกับระบบเบรกรถยนต์แต่ไม่เกี่ยวกันเลย ทั้งนี้ข้อดีของพลาสติกแบบ เอ บี เอส คือมีความแข็งแรง เหนียว และทนแรงกระแทก แรงขีดข่วนได้ดีกว่าพลาสติกธรรมดา แต่ข้อเสียคือไม่โปร่งแสง ดังนั้นในชิ้นส่วนอื่นๆที่ lego ต้องการให้มีความใส ทาง lego ยังคงต้องใช้พลาสติกแบบโพลีคาร์บอเนต หลังจากที่รถบรรทุกมาถึงแล้วนั้น จะทำการต่อท่อขนาดใหญ่เข้ากับรถบรรทุก และป้อนพลาสติก เอ บี เอส เข้าทางสายยาง เพื่อดูดเม็ดพลาสติกลงไปในถังไซโลขนาดใหญ่ที่ทำด้วยโลหะสูง สาม ชั้น ซึ่งแต่ละไซโลจะเก็บวัตถุดิบที่ต่างกัน ได้แก่เม็ดพลาสติกโพลีคาร์บอเนต เม็ดพลาสติก เอ บี เอส และยางเป็นต้นเพื่อการผลิตชิ้นส่วนที่ต่างกัน ขั้นตอนที่ สอง การขึ้นรูปตัวต่อ lego จะทำการขึ้นรูปด้วยเครื่องฉีดพลาสติกที่ทำงานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เริ่มขั้นตอนการทำงานโดยเม็ดพลาสติกจะถูกดูดจากไซโลเพื่อเข้ามาผสมสีตามต้องการ ทั้งนี้ lego จะมีสีพื้นฐานคือสีน้ำเงิน ดำ เทาเข้ม เทาอ่อน เขียว แดง เหลือง และขาว และหลังจากนั้นเม็ดพลาสติกจะถูกหลอมที่อุณหภูมิประมาณ สองร้อยสามสิบ ถึง สามร้อยสิบ องศาเซลเซียส โดยเนื้อพลาสติกนั้นจะเหลวคล้ายกับยาสีฟัน ซึ่งจะเหมาะสมกับการฉีดลงแบบที่เตรียมไว้ ซึ่งแม่พิมพ์ที่ใช้ในการขึ้นรูป lego นั้นจะใช้แรงดันระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน เพื่อปั๊มขึ้นรูป lego ให้เป็นแบบต่างๆ ตามที่ต้องการ และหลังจากนั้นประมาณ เจ็ด วินาที ชิ้นส่วน lego ชิ้นใหม่ก็จะเย็นลง แล้วตกลงบนสายพานลำเลียงต่อไป ในโรงงาน lego จะมีหุ่นยนต์ เอ จี วี ทำงานแทนคนในส่วนของการเปลี่ยนกล่อง โดยเมื่อกล่องเต็มเครื่องปั๊มจะส่งสัญญาณให้หุ่นยนต์เข้ามาหยิบเปลี่ยน คือเปลี่ยนกล่องใหม่เข้ามาแทนในกล่องเดิมที่เต็มในแต่ละเครื่องปั๊มนั้นๆ อย่างในโรงงานบินลันประเทศเดนมาร์กมีหุ่นยนต์ แปด ตัวเคลื่อนย้ายถังได้ หกร้อย ถังต่อชั่วโมง และหลังจากนั้นจะทำการบันทึกข้อมูลแต่ละกล่องด้วยบาร์โค้ดและทำการปิดฝาให้สนิทเพื่อเตรียมส่งเข้าเก็บในคลังสินค้าต่อไป ขั้นตอนที่ สาม การจัดเก็บ lego ในคลังสินค้า ถังทุกถังที่ใส่ lego เต็มแล้วนั้น จะถูกลำเลียงเข้าคลังสินค้า ซึ่งคลังสินค้าของโรงงาน lego นั้นจะเป็นคลังอัตโนมัติที่มีความสูง สามสิบเจ็ด เมตร หรือสูงเท่ากับตึก สิบสอง ชั้น โดยชิ้นส่วน lego ที่ถูกจัดเก็บในคลังสินค้าอัตโนมัตินี้จะยังไม่พร้อมขาย ซึ่งจะต้องนำไปตกแต่งจัดเรียงเข้าเซตและบรรจุหีบห่อในขั้นตอนต่อไปก่อน ขั้นตอนที่ สี่ การตกแต่งรายละเอียด การตกแต่งรายละเอียดลงบนตัวต่อ lego นั้นเพื่อเพิ่มความสวยงามได้แก่การพิมพ์ลาย การแปะสติกเกอร์ เป็นต้น ขั้นตอนที่ ห้า การบรรจุหีบห่อ โดยในขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากเช่นกัน เนื่องจากต้องนำชิ้นส่วนหลากหลายชนิดมารวมกัน ดังนั้นก่อนบรรจุเครื่องจักรจะต้องนับทีละชิ้น ทีละชิ้น พร้อมกับผ่านเครื่องชั่งน้ำหนัก เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ขาดชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งไป ก่อนที่จะบรรจุลงในถุงพลาสติก หลังจากนั้นจะนำไปบรรจุลงในกล่องกระดาษ เพื่อเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าต่อไป โดยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะสามารถบรรจุลงในกล่องได้ประมาณ ห้าหมื่น ชุด การผลิตชิ้นส่วน lego ยังไม่จบเท่านี้ ยังมีส่วนที่สำคัญอีกส่วน นั่นคือโมลหรือแม่พิมพ์นั่นเอง ซึ่งถือเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของ lego โดยโมลเหล่านั้นมีความแม่นยำสูงมาก คือมีค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตร ดังนั้นเพื่อควบคุมขนาดต่างๆ ของตัวต่อ lego ให้อยู่ในค่ามาตรฐาน ทุกโรงงานจะมีแผนกทำความสะอาดและดูแลรักษาแม่พิมพ์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งทำการสุ่มทดสอบตัวอย่างของตัวต่อ lego แต่ละแม่พิมพ์ด้วย เพื่อให้ได้ตัวต่อ lego ที่ดีที่สุดและการต่อที่แม่นยำที่สุดด้วย และทั้งนี้ lego มีแผนจะเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ภายในกล่องกระดาษจากเดิมเป็นถุงพลาสติกมาเป็นถุงกระดาษในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ lego มีแผนที่จะใช้วัตถุดิบแบบยั่งยืนภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งปัจจุบันได้เลือกใช้วัตถุดิบจากอ้อยแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ โดยนำมาผลิตต้นไม้ใบไม้และพุ่มไม้เป็นต้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากชมขั้นตอนการผลิตตัวต่อ lego กันแล้ว เพื่อนๆชื่นชอบหรือสะสมเซตต่อ lego แนวไหนกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ และก่อนจากกันเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้จาก Techman ที่เดียวเท่านั้น